บทสรุปสถานการณ์ที่ทีมไทยจะเข้ารอบต่อไปในฟุตบอลเอเชียนคัพคราวนี้ สรุปที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือถ้าเกมสุดท้ายของรอบแรกไทยชนะซาอุดิอาระเบีย เราจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งทันที หรือหากโอมานไม่ชนะคีร์กิสถาน เราจะเข้ารอบเป็นที่สองทันที แต่กรณีอื่นๆ ถ้าหากว่าทีมไทยจะเข้ารอบเป็นอันดับสามของกลุ่ม ต้องทำความเข้าใจกันว่าทีมไทยเวลานี้มีสี่คะแนน ซึ่งเป็นอันดับสามที่ดีอยู่แล้ว แต่ต้องไปพิจารณาจากในกลุ่มอื่นๆ ด้วยดังนี้ ในกลุ่มอื่นๆของทีมไทยถ้าหากจะต้องไปดูอันดับสามที่ดีที่สุด สี่ จาก หก กลุ่ม ต้องมีอันดับสามที่ดีที่สุดในกลุ่มอื่นๆจำนวนสองกลุ่มที่คะแนนไม่ถึงสี่คะแนนที่จะตกรอบไป ซึ่งทีมไทยถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดี โดยหากพิจารณาผลงานของกลุ่มอื่นๆ ทีมไทยจะลุ้นเงื่อนไขการเข้ารอบเพียงสองกลุ่มเท่านั้น ซึ่งในกลุ่ม เอ กาตาร์มีหกคะแนน จีนมีสองคะแนน ทาจิกิสถานหนึ่งคะแนน และมีประตูลบหนึ่ง เลบานอนหนึ่งคะแนน มีประตูลบสาม หากกลุ่มนี้จีนไม่ชนะกาตาร์จะทำให้อันดับสามในกลุ่มนี้มีไม่เกินสามคะแนน และจะไม่ใช่คู่แข่งของไทยในกรณีแย่งที่สาม ถ้าจีนชนะกาตาร์ต้องให้ทาจิกับเลบานอนมีผลเสมอกัน แต่อันดับสามของกลุ่มนี้ก็จะสู้ไทยไม่ได้ ถ้าจีนชนะกาตาร์และทาจิกับเลบานอนมีผลแพ้ชนะต้องลุ้นให้ทีมชนะมีลูกได้เสียที่ไม่มากกว่าไทย อีกกลุ่มนึงคือกลุ่ม บี ออสเตรเลียมีหกคะแนน อุซเบย์สี่คะแนน ซีเรียหนึ่งคะแนน อินเดียศูนย์แต้ม กลุ่มนี้โฟกัสที่คู่ซีเรียกับอินเดียหากจบด้วยการเสมอ หรืออินเดียชนะซีเรีย แต้มอันดับสามของกลุ่มนี้จะสู้ไทยไม่ได้ ถ้าซีเรียชนะอินเดียต้องลุ้นให้ซีเรียมีลูกได้เสียที่ไม่มากไปกว่าทีมไทย กลุ่ม ซี อิหร่านหกแต้ม ยู เอ อี สี่แต้ม ปาเลสไตน์หนึ่งแต้ม และฮ่องกงไม่มีคะแนน กลุ่มนี้โฟกัสที่ปาเลสไตน์กับฮ่องกง ถ้าจบเสมอ หรือฮ่องกงชนะปาเลสไตน์แต้มทั้งสองทีมจะไม่ทันไทย แต่ถ้าปาเลสไตน์ชนะฮ่องกงต้องลุ้นให้ปาเลสไตน์มีลูกได้เสียที่ไม่มากไปกว่าไทย เพราะจะมีสี่คะแนนเท่ากัน กลุ่ม ดี อิรักหกคะแนน ญี่ปุ่นสามคะแนน อินโดสาม เวียดนามศูนย์ กลุ่มนี้ต้องดูที่ว่าญี่ปุ่นเจอกับอินโดนีเซีย หากญี่ปุ่นชนะไทยจะมีคะแนนมากกว่าที่สามของกลุ่มนี้ทันที แต่ถ้าเสมอและหากไทยไม่แพ้ซาอุเกินสี่ลูกก็ยังเพียงพอที่ไทยจะเหนือกว่ากลุ่ม อี จอร์แดนสี่แต้ม เกาหลีใต้สี่แต้ม บาเรนสามแต้ม มาเลเซียไม่มีแต้ม กลุ่มนี้หากจอร์แดนชนะบาเรน บาเรนจะมีสามแต้มและสู้ไทยไม่ได้ หากจอร์แดนกับบาเรนเสมอกัน และไทยไม่แพ้ซาอุถึงสามประตู ไทยจะเหนือกว่าคะแนนในกลุ่มนี้ และหากบาเรนชนะจอร์แดนอาจจะทำให้จอร์แดนหล่นไปที่สามของกลุ่ม ซึ่งควรจะให้บาเรนชนะด้วยผลต่างที่มากที่สุด เพื่อเป็นประโยชน์กับทีมไทย สุดท้ายกลุ่ม เอฟ นะครับ ซึ่งสถานการณ์ของทีมไทยอย่างที่บอกไปว่าถ้าเราชนะซาอุในเกมสุดท้ายเข้ารอบเป็นที่หนึ่งทันที ถ้าเราไม่ชนะซาอุดิอาระเบียก็ต้องไปดูว่าเราทำได้หนึ่งคะแนนหรือแพ้ด้วยสกอร์เท่าไหร่ ถ้าหนึ่งคะแนนก็เข้ารอบแน่นอนด้วยกันเป็นอันดับสอง และถ้าหากว่าโอมานไม่ชนะคีร์กิสถาน ทีมไทยจะเป็นที่สองแน่นอน บทสรุปก็คือไทยมีโอกาสเข้ารอบต่อไปไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ